มาค่ะ ชมงานถักชิ้นโบแดง เห็นไหมเอ่ย เป็นยังไง เก่งไหม เห็นไหมคะ งานละเอียดยิบเลย ค่อยๆดู ค่อยๆชมกันไป นี่ พร้อมใจนำเสนอเนาะ เห็นไหมคะ ถ้าไม่จับดูเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นงานถัก เห็นไหมเอ่ย เป็นการถักธรรมดาธรรมดา ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะ ดูสิ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกคน เป็นเศษไหมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ทำไมงานถึงบางถึงเบาแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ละเอียดยิบมากเลย เฉลยค่ะ เฉลย ถักจาก อะไรเอ่ย ด้ายเย็บผ้านะคะ ด้ายที่ทุกคนใช้เย็บผ้านี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ อะไรก็ถักได้ค่ะ แม้กระทั่งเชือกเนาะ นี่ ตรงนี้เราจะเพิ่มใต้แขนนิดนึง เป็นคนที่ไม่ชอบใส่เสื้อแบบว่า รัดๆพอดีตัว นี้จะเว้าแขนเนาะ เวลาเราใส่ลงมา ตรงนี้จะตกลงมาอยู่ที่แขน มันก็จะเปิดอะเหมือนตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบสายเดี่ยว แล้วก็เว้าแขน เว้าลงมา เป็นไง สวยไหม เขาเก่งไหมล่ะตัวเอง ใช้ความพยายามเยอะมาก เส้นนิดเดียวเอง ก็คือเส้นด้ายที่ทุกคนใช้เย็บผ้าและทำไมถึงได้นำเสนอทุกคน เสื้อตัวนี้ใช้เวลาถัก 1 ปีเต็มค่ะ 1 ปีจริงๆนะ ไม่ได้ล้อเล่น ไม่ได้พูดเพื่อให้ทุกคนร้องโอ้โห นี่ตรงคอ เห็นไหม งานทุกตัวนะคะ ของ Soraya-joy พาเพลินจะเริ่มจากคอ เพราะอะไรถึงเริ่มจากคอมันมีเคล็ดลับค่ะ เราสามารถจะ ขยายไปได้เรื่อยๆ ตามความต้องการของเรา สมมุติว่าถ้าเราเริ่มจากข้างล่าง เราจะกะไม่ถูกว่า จะแค่ไหนประมาณไหน สมมุติว่า เราเริ่มจาก ข้างล่างสุดนี่นะ ทีเนี้ย เราจะกะไม่ถูกแล้ว พอมาถึงตรงช่วงเนี้ยเนี่ย ว่า พอเราเอาเท่านี้ ตอนสวมมันจะตึงไหมอะไรไหม มันยาก มันลื้อ ต้องลื้อบ่อย แต่ถ้าเราเริ่มตัก ตรงจุดนี้นะ นี่ ตรงคอนะคะ ทุกคน เสื้อทุกตัวที่ Soraya-joy พาเพลินถัก จะเริ่มจากคอ พอเราเริ่มปั๊บ เราใส่ที่คอ โอเค เราพอนะ เราก็จะเพิ่มไปเรื่อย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  ขยับไปเรื่อย ไม่ว่าลายไหน จะ เริ่มที่คอหมด เนาะ เราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ เราก็จะทดลองใส่ได้ เราทดลองใส่ได้ สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับ วันศาสตร์จีนเนาะ ก็ มี มานำเสนอค่ะ เสื้อนะคะ ดูค่ะ ต่อดอก ไม่ตัดไหมเลยนะคะ ต่อไปเลยค่ะ นี่นะคะ จะต่อเป็นดอกยาวไปเลยไม่มีตัดไหมเลยนะคะ ไม่มีค่ะ ชุดนี้เรา จะต่อกันเลยค่ะ เราจะไม่ตัดไหม จะตัดก็ต่อเมื่อ เสร็จแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ก็จะใช้วิธี สลับกันไปสลับกันมา นี่จะเริ่มด้วย โซ่6หรือ5ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะทำเป็นกลีบดอกเล็กๆ นี่นะคะ กลีบดอกเล็กๆออกมาก่อน 2 4 6 8 10 12 นะคะ จากนั้นก็จะสลับ ถักสลับไปมา แล้วก็กลับข้างแบบนี้ค่ะ กลับข้างสลับเพื่อที่จะ ถักดอกต่อไปนะคะ ทีนี้มันจะเป็น นี่ค่ะ จะเป็น double นะคะ เมื่อ ถักเสร็จแล้วใช้ไหมอีกเส้นหนึ่ง มาต่อตรงนี้ นะคะ เสร็จแล้วถักเป็นตะข่ายลงมานะคะ double double ตรงไหนนี่เลยค่ะ สมมติว่าข้างบนนะคะ ใช้ดอก20เราต้องขยายตรงนี้ค่ะ นะ เป็น30เขาจะเป็นชั้นๆนะคะ เขาจะเป็น30ทีนี้จาก ตะข่ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เราไม่ตัดนะคะ เราไม่ตัด เราจะวางไว้ เสร็จแล้วก็ ดอกนี้ ก็จะ เหมือนเดิมค่ะไม่ตัด ต่อลงมาอีก ถักบนไป คือชุดนี้นะคะ ความพิเศษของเขาคือ การตัดไหม การต่อดอก จะน้อยมาก คอนี่ก็ใช้วิธีเนี่ยค่ะ เพิ่มเอานะคะ มาถักเพิ่ม ตามจำนวนที่ เราชอบ ตรงนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นใต้แขน ท้องแขนนะคะ สองข้าง ต้อง ใช้ความสามารถในการที่ จะตลบค่ะ ตลบกลับไป กลับมานะคะ มันจะใช้แบบ ยังไงอะ ตรงตะข่ายนะคะตรงตะข่าย ก็จะทิ้งไว้ ไม่ตัด เสร็จแล้ว ดอกพวกนี้ค่ะ จะถักต่างหาก แล้วมาใส่เพิ่มลงไปนะคะ ตัวต่อดอกเนี่ย เราไม่ได้ถักทีละดอกทีละดอกนะคะเราไม่ได้ถักทีละดอก มันจะต่อกันยาวไปเลยอะค่ะเขาเรียกเสื้อต่อดอก ไม่ตัดไหม ชุดนี้นะคะ ทำไมถึงนำมาเสนอ เป็นชุด มงคลค่ะเป็นชุดมงคล สีแดง เวลาใส่ ใส่เฉพาะ ตรุษจีน1 ปี จะใส่แค่ครั้งเดียวค่ะ นะคะ จึงไม่สามารถจะใส่ชุดนี้โชว์ให้ดูได้ ความจริงแล้วจะยาวกว่านี้อีก ยาวไปอีกประมาณ อีก5 ชั้นนะคะ จะยาว ประมาณเนี้ย เป็นชุดแสก ที่บ้านจะเป็น เชื้อสายจีน จากทาง พ่อเด็กค่ะ พ่อเด็ก จะเป็นการไหว้นะคะ ชุดใหญ่ ใหญ่มาก ไหว้หลายสิบที่ รถไฟมาอีกแล้ว และทุกคนในบ้านเมื่อถึงวันตรุษจีนนะคะ จะต้อง ใส่สีแดง ทุกคน จึงไม่สามารถใส่ชุดนี้ให้ดูได้ เพราะเราถือที่บ้านเราถือนะคะว่า เราจะใส่ เฉพาะตรุษจีน1 ปี จะใส่แค่วันเดียว เพราะฉะนั้นชุดนี้จึง ไม่สามารถ ใส่ให้ทุกคนดูได้นะคะ ถามว่ามันเป็นชุดแสก ยาวเว้ยแล้วทำไมถึง เหลือสั้น ใส่ไปมันก็เบื่อค่ะ ปีปีหนึ่งเราก็อยากจะเปลี่ยนบ้างก็เลย เอาออก ให้มันเป็น ประมาณเหลืออยู่แค่เกือบถึงหัวเข่าอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้นะคะ มานำเสนอให้ชมกัน ทีนี้เรามานำเสนอนะคะ ชุดสีม่วง ลาย ปากฉลาม เป็นชั้นๆนี่นะคะ ถักตามแพทเทิร์น เริ่มจากคอ นี่นะคะ แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แสงมันเป็นที่แสงเนาะ มันก็เลยสีมันจะเพี้ยนไป อันนี้เป็นชั้นล่าง คอหนึ่งคอ นี่นะคะ 3 ครั้ง แล้วก็เป็นระดับมา จะไม่แยกนะคะ ตรงแขนจะไม่แยก จะใช้วิธี ต่อออกมาค่ะ ก็จะมีความสวยของเขา เป็นชั้นๆอันนี้ก็เหมือนกันค่ะจะเป็นแบบ ดับเบิล เราต้องการเพิ่มเท่าไหร่ต้องการให้ตัวแยก บานแค่ไหนประมาณไหน อันนี้ก็คือใส่แค่ครั้งเดียวเหมือนกันค่ะ ครั้งเดียวเหมือนกัน อันนี้เป็น ชายเนี่ยค่ะชาย จะมีตุ่ม สวยๆนี่ค่ะ ก็มีรูปให้ทุกคนดูนะ แต่ไม่ได้เก็บไว้หรอก แต่ละตัวมีความสำคัญนะ ปีมันก็จะใส่แค่ครั้งเดียว เขามีความงามอยู่ในตัวเขาเอง นี่ค่ะ มีคนขอซื้อ มีคนสั่งถัก เยอะมากจ้ะ แต่ไม่ค่อยได้รับหรอก จะถักให้กับตัวเอง ให้ความสำคัญ ก็พอได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ตรงแขน อันนี้จะเป็น หน้าอก40เนาะ จะค่อนข้างตัว ถามว่าทำไมถึงถักใหญ่เกิน ตัวเอง เพราะชอบค่ะ ใส่สบาย นี่ค่ะ เห็นไหม ความสวยงามของเขา ความมีเอกลักษณ์ ของเขา เขาเรียกลายเอา ปากฉลามเนาะ บางคนก็เรียกแตกต่างกันออกไปอะค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเรียกยังไงแต่จริงๆแล้วเขามีชื่อของเขานะ แต่จำไม่ได้ ว่าชื่ออะไร เนี่ยค่ะ ใส่กับยีนก็ได้ ผ้าถุงก็ได้ได้หมดค่ะ อย่างเช่นถ้าเรานุ่งกับยีน เราก็คาดเข็มขัด เห็นไหมคะ เขาจะ เห็นไหมคะเขาจะเป็นแบบ ชั้นนี้ ก็จะไปตรงกับชั้นนี้ เห็นไหมคะ ลดหลั่นไป ทีนี้เรามาดู อีกชุดหนึ่ง สวยไหมคะ เป็น ถักคอหนึ่งคอ ธรรมดา เป็นไหมพรม เส้นใหญ่นี่นะคะ เส้นหมี่ไม่มีนะจ๊ะ มีเส้นใหญ่ไหมพรมเส้นใหญ่ ทีนี้ เรามาดูทั้งตัวสิ เห็นไหม สวยไหม สวยหรือเปล่า ชอบมากค่ะชุดนี้ เหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากที่คอนี่เห็นไหมคะที่คอ แล้วก็ แตกออกมาเป็น แยกออกมาเป็นแขน เห็นไหม จะสลับสีกัน อันนี้ใช้ไหมไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะ นะคะ ใช้ไม่เยอะ จะมีสีตองอ่อน เขียวแก่ สีเหลือง สีส้ม สีบานเย็น สีแดง แล้วก็ อันนี้เขาเรียกสีอะไรอ่ะ สีม่วงเหรอ บอกไม่ถูกค่ะ เป็นการสลับสี แล้วก็แยก นี่นะคะ ทีนี้ มาดูตรงชายค่ะ เห็นไหม ชายแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ มันจะเป็นการเพิ่มอะค่ะ มันก็อธิบายไม่ถูกเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเพิ่ม ตรงนี้จะเป็นจุดเพิ่ม นี่เห็นไหม จะเพิ่ม แล้วก็มีการลด เพื่อให้ แต่ละแถว แต่ละช่อง เสมอกันเท่ากันนะคะ ถามว่า ใส่ให้ดูได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ใส่ไว้ได้ เป็นชุดสำคัญเหมือนกัน วันนี้เราจะเสนอเฉพาะเสื้อที่ สำคัญสำคัญนะคะ บอกไม่ได้ว่าชุดนี้ใส่เฉพาะวันไหนนะคะ แต่ เหมือนเดิมค่ะ1 ปี เราจะใส่แค่ ครั้งเดียว นะคะ เหมือนตัวเมื่อกี้นี้ ตัวนั้นจะใส่เฉพาะตรุษจีนเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็ชะแวบลงมา ต่อลงมาแขนก็จะเป็น แบบนี้นะคะ จะมีความยืดหยุ่นในตัวของเขา เขาจะมีความยืดหยุ่นความนุ่ม ใส่แล้วไม่คัน เหมือนกันค่ะ ด้านนี้ เห็นไหม ตรง ใต้แขนเนี่ยค่ะ อันนี้เราจะไม่เพิ่มนะคะ เราจะไม่มีการเพิ่มแบบตรงใต้แขนออกมา เราจะถักวนมาแค่ พอดีพอดีอะค่ะ เห็นไหม มันไม่ยากอะค่ะ มันไม่ยากอะเนาะ ถ้าใครที่ถักอยู่มันจะง่ายๆอะค่ะ ชุดเนี้ย เขาเรียกถักพอหนึ่งคอ ใช้วิธีเพิ่ม นี่นะคะ เห็นไหม เพิ่มตรงนี้ เห็นไหมคะ เนี่ย เพิ่มตรงนี้ เสร็จแล้วก็ มาลดตรงนี้ เห็นไหมคะ ลดตรงนี้ เหมือนกันค่ะ ทั้งตัวเลย เพิ่มตรงนี้ เห็นไหม เสร็จแล้วก็ มาลด ตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงมันจะเหมือนกันทั้งตัวค่ะ เพิ่มลด เพิ่มลด ก็ ทุกชุดนะคะ ไม่ใส่ซับในค่ะ จะเป็นคนประหลาด เหมือนผีเสื้อไหม ทายมาสิ ชุดนี้ ใส่เฉพาะ วันไหน ใครทายถูกนะ มีรางวัลให้นะจ๊ะ ขอบอก เห็นไหม เขาจะเหมือนผีเสื้อ ใส่แค่ ครั้งเดียวนะคะ เรามาดูกันต่อไป